สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกเหลืองรัศมีจันทร์กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกเหลืองรัศมีจันทร์ของเราวันนี้นะคะ สวยงามมากๆ จะมองดูคล้ายเป็นรูปทรงดวงดาวนะคะ ด้านข้างจะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนด้านหลังค่ะ เราสามารถใส่เหรียญตอนหลังได้ค่ะ ใส่ไปตามช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดเหรียญลงไป สามารถทำตัวเปล่าเอาไว้ได้เลยค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นห่อเหรียญตา ที ดับเบิลยู ใช้เป็นสีเหลืองสะท้อนแสงค่ะ เป็นกากเพชรนะคะ เราจะตัดออกมา สาม เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตร เตรียมกรรไกร เหรียญบาทค่ะ แล้วเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง สาม เส้นค่ะ มาตัดปลายให้แหลมทั้ง สอง ด้านเลย เพื่อสะดวกในการลอดช่อง แล้วก็รวบริบบิ้นมาแบบนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านที่มีกากเพชร พอพลิกมาด้านนี้จะเป็นด้านที่เป็นพลาสติกเหนียวๆนะคะ เราจะเอาด้านนี้ค่ะ ทบไปอีกปลายด้านหนึ่ง อีกปลายด้านหนึ่งนะคะ จะมีความยาวกว่ากัน สาม เซนติเมตร หรือ หนึ่ง นิ้วค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะรูดนิ้วไปเลยค่ะ ไปถึงตรงนี้ จะพับให้เป็นรอยเลยนะคะ จะได้ด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว แล้วก็หันด้านยาวไปด้านหน้า แล้วก็เตรียมพับฐานสามกันค่ะ เราจะหยิบริบบิ้นออกมาสองเส้นก่อนนะคะ อย่าลืมว่าเอาด้านยาวไว้ด้านหน้า มีเส้นที่หนึ่งและเส้นที่สอง เราจะเอาเส้นที่สองขวามือนะคะ คล้องไปที่เส้นที่หนึ่งซ้ายมือ ต่อไปค่ะ เส้นที่สาม จะนำมาลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นที่หนึ่ง พอลอดมาแล้วนะคะ กางริบบิ้นให้เป็นช่องค่ะ แล้วก็เอานิ้วล้วงริบบิ้นเส้นที่สองที่อยู่ข้างนอกนะคะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สามแบบนี้ จากนั้นดันเข้าไปค่ะ ดันเข้าไปนะคะ แล้วก็ดึงนิดนึง แล้วพยายามให้เขานูนขึ้นแบบนี้ เห็นไหมคะ ดันให้ริบบิ้นเป็นนูนขึ้น นี่ค่ะ ข้างหลังจะเป็นหลุมๆ ด้านนี้จะนูนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำฐานหกกันค่ะ เราจะเริ่มต้นจากคู่ด้านล่างนะคะ เห็นไหมคะ จะหยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น จะวางพาดเฉียงมาทางขวามือบนนี้ นี่นะคะ วางมาเลย พาดเฉียงตรงนี้ แล้วปล่อยริบบิ้นขึ้นไปข้างบน อย่างนี้นะคะ จะอยู่ระหว่างสองเส้นนี้ เห็นไหมคะ ต่อจากนั้นจะทำคู่ที่สอง ก็คือกระเถิบมือไปคู่ที่สอง คือกระเถิบไปทางขวามือนะคะ แล้วหยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น วางพาดเฉียงไปทางขวามือบนเหมือนเดิมเลย นี่นะคะ เขาก็จะอยู่ในระหว่างสองเส้นนี้ ทีนี้ กระเถิบไป อีก คู่หนึ่ง คือคู่นี้นะคะ ใช้หนึ่งเส้นค่ะ หยิบขึ้นมา แล้วเอาไปเสียบเข้ากับช่องนี้ซึ่งเป็นช่องที่เราวางริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ เสียบเข้าไปเลยค่ะ เป็นการล็อกริบบิ้นให้ได้เป็นฐานหกนะคะ ตรงนี้คนจะทำยากนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเร็วเกินไปให้เราไปกดตรงฟันเฟืองด้านขวามือบนนะคะ แล้วก็ ไปดูตรงที่ การทำให้ คลิปนะคะ ช้าหรือเร็วได้เลยค่ะ ตอนนี้เราได้ฐานหกแล้ว เราก็จะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้นะคะ ด้านที่เป็นหลุมนี้ พอได้แบบนี้แล้ว เราก็จะทำการหยิบริบบิ้นค่ะ หยิบขึ้นมาเป็นเส้นที่หนึ่ง นะคะ ต่อไปเส้นที่สองค่ะ เอามาทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามนะคะ เส้นถัดไปเอามาทับเส้นที่สอง เราจะหยิบอยู่สามเส้นแบบนี้ นะคะ ต่อไป เราจะจับริบบิ้นนะคะ ทางซ้ายมือแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็ดูนะคะ ริบบิ้นข้างล่างมีสามเส้น ข้างบนก็มีสามเส้น เดี๋ยวเราจะปล่อยริบบิ้นเส้นข้างบนค่ะ เส้นในสุดนะคะ ลงไปข้างล่าง แล้วหยิบริบบิ้นที่ฐานที่อยู่ข้างล่างนะคะ ขึ้นมาวางไว้แทนที่ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีสามเส้นเหมือนเดิม ต่อไปค่ะ ใช้ริบบิ้นเส้นในสุดวางลงไป แล้วหยิบริบบิ้นที่ฐานนะคะ ขึ้นมาวางไว้แทนที่ เราก็หยิบแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าริบบิ้นจะหมดนะคะ ทีนี้ก็ปล่อย ทีนี้ เส้นนี้ก็เส้นสุดท้ายของข้างล่างก็คือหมดแล้ว เราปล่อยข้างบนสามนะคะ อยู่ที่มือสาม แล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยริบบิ้นลงไปหนึ่งเส้นให้ถือไว้แค่สองเส้นพอ นี่นะคะสองเส้นที่เราถือไว้ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะหันมาดูอีกด้านหนึ่ง คือด้านนี้ที่เป็นช่องๆค่ะ จะใช้สองช่องนะคะ ดันช่องที่หนึ่งขึ้นมาก่อนเพื่อให้สะดวกในการลอดช่องค่ะ และก็ช่องที่สอง นะคะ เราจะใช้เส้นด้านในสุดที่เราถือไว้ คือเส้นที่หนึ่งลอดไปที่ช่องที่หนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่สองตามมาเข้าในช่องที่หนึ่งเหมือนเดิม แล้วไปโผล่ปลายที่ช่องที่สองค่ะ แบบนี้ ทีนี้ก็ดึงค่ะ ค่อยๆปล่อยมือซ้ายนะคะ แล้วก็ขยุมขยุมนิดนึง แล้วก็ดึงริบบิ้นให้กระชับค่ะ ริบบิ้นก็อาจจะมีการพลิก เราก็พลิกให้ถูกทางนี่นะคะ พลิกให้ถูกทางเขา ตัวริบบิ้นที่ได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆดาวนิดๆนะคะ นี่ก็ดึงให้กระชับค่ะ พอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้นะคะ ดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการข้ามริบบิ้นกัน เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ คือจะหยิบเส้นนี้แล้วนับไปทางซ้ายมือค่ะ หนึ่ง สอง ทำการข้ามริบบิ้นนี่นะคะ เอาพาดลงไปแล้วเก็บปลายไว้ด้านหลังนะคะ แบบนี้เลย ต่อไปนะคะ เส้นที่สองเหมือนเดิม เราก็หยิบไปทางซ้ายมือนะคะ ข้ามสองเส้นแล้วเก็บปลายไว้ด้านหลังค่ะ เหมือนเดิมหยิบมาหนึ่งเส้น ข้ามสองเส้นนะคะ นี่นะคะ หยิบไปข้ามสองเส้น และตอนนี้เราก็จะเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบนสองเส้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาใส่ในช่องนี้ ซึ่งเป็นช่องถัดไปที่เราวางริบบิ้นเส้นสุดท้าย นี่นะคะ จะใช้เส้นนี้เป็นเส้นที่หนึ่งโค้งปลายมาเลยค่ะ เสียบเข้ากับช่องที่หนึ่งเลย ทีนี้ก็ดึงค่ะ เวลาที่เสียบก็ต้องดูดีๆนะคะ พยายามดูว่าเขาเส้นพลิกหรือเปล่า เมื่อกี้เส้นพลิกนิดนึงนะคะ ทีนี้ทำเส้นถูกต้องแล้ว ต่อไปเส้นที่สองค่ะ โค้งปลายมา เสียบเข้ากับช่องที่หนึ่งเมื่อกี้นี้ แล้วไปโผล่ปลายที่ช่องที่สองค่ะ เห็นไหมคะ ดึงค่ะ พอปล่อยให้เราดูว่าริบบิ้นออกทุกช่องนะคะ ไม่ไปซ้อนกัน จะได้ลักษณะนี้ จากนั้นก็จะหันริบบิ้นมาด้านนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใส่เหรียญตอนนี้ก็สามารถใส่เหรียญนะคะ ไปตามช่องนี้ได้เลย แล้วก็ดึงริบบิ้นให้กระชับค่ะ จากนี้นะคะเราจะเก็บริบบิ้นค่ะ จะหยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ ดูตามแนวของเขา แนวของเขาคือตรงนี้จะข้ามสองช่องค่ะ แล้วก็ไปโผล่แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ดึง เราจะเก็บปลายของริบบิ้นนะคะ ไปให้ครบทั้งหกเส้นเลยค่ะ เราก็ทำไปทางขวามือแบบนี้เลย พอทำครบทั้งหกเส้นแล้วค่ะ เราก็มาดึงให้กระชับนะคะ พอกระชับสวยงามเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะหันริบบิ้นไปอีกด้านหนึ่งค่ะ นี่นะคะ หันด้านนี้ด้านนี้เขาก็จะเห็นเป็นมุมแหลมๆที่อยู่ตรงกลางเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เราจะมาเริ่มพับกันอีก โดยจะหันริบบิ้นมาแบบนี้ค่ะ หันด้านข้างนะคะ จะเริ่มต้นจากเส้นนี้ให้พับริบบิ้นขึ้นข้างบนค่ะ นี่นะคะ ขึ้นข้างบนแบบนี้ ตรงนี้ก็กดให้เป็นรอยเลย จากนั้นก็โค้งไปริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ จากนั้นใช้ปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องนี้นะคะ ช่องใกล้ๆของเขาเลย แล้วบังคับให้ออกในช่องเดียว ทีนี้เราก็ดึงค่ะ จะได้ในรูปทรงลักษณะสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ค่ะ และตัวริบบิ้นก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ดึงไปข้างบน แล้วก็เสียบโค้งเสียบกลับมาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งหกเส้นค่ะตอนนี้เราก็ทำครบทั้งหกเส้นหรือหกด้านเรียบร้อย ก็จะหันด้านที่มีริบบิ้นขึ้นมาอยู่ข้างบนนะคะ นี่ค่ะ เขาจะขึ้นมาอยู่ด้านนี้ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเก็บริบบิ้นกันก่อน จะหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นเลยนะคะ จับไว้เป็นเส้นที่หนึ่งค่ะ แล้วก็เอาเส้นที่สองที่อยู่ด้านหน้าของเขา คือเส้นนี้นะคะ มาทับเส้นที่หนึ่งแบบนี้เลย เส้นที่สามนะคะ ทับไปเส้นที่สี่เอาไปทับนะคะ เส้นที่ห้าเอาไปทับ แล้วก็จับเอาไว้ ให้เป็นแบบนี้ แล้วเราจะใช้เส้นที่หกนะคะ เป็นเส้นแรกในการพับ ทีนี้เรามาดูค่ะว่าเราจะสอดช่องไหนนะคะ ให้เรามานับช่องก่อน นะ นะคะ ช่องที่เราจะเสียบ นี่ช่องที่หนึ่งคือช่องของเขา นี่นะคะ ช่องที่หนึ่ง นี่คือช่องที่สอง เราจะเสียบเข้ากับช่องที่สอง โค้งปลายริบบิ้นและม้วนให้เป็นเกลียวข้างหลังแบบนี้นะคะ อีกทีหนึ่ง ดึงมา ม้วนข้างหลังให้เป็นเกลียวแบบนี้ จากนั้นเสียบเข้ากับช่องที่สองที่เราชี้เอาไว้ และบังคับให้ออก ในช่องเดียว อย่างนี้นะคะ จากนั้นก็ดึงค่ะ เขาจะได้เป็นแหลมๆในทรงลักษณะแบบนี้ เห็นไหมคะ ต่อจากนั้นเส้นที่สองก็ ก็คือเส้นถัดไป ที่เราจับเอาไว้นะคะ เหมือนเดิม ม้วนไปด้านหลังนะคะ ทีนี้ตอนเสียบก็ง่ายแล้วค่ะ ก็เสียบในช่องถัดไปเลย และอย่าลืมประคองด้วยนะคะ ประคองให้ปลายแหลมของเขา สวยงาม นี่ค่ะ เราก็ทำแบบนี้นะคะไป เรื่อยๆค่ะ ให้ครบทั้งหกด้าน พอถึงเส้นที่หกนะคะ ตัวช่องของเขาต้องยกกลีบด้านหลังนิดนึงค่ะ นี่นะคะ เขาจะอยู่ด้านหลังของกลีบแรก แล้วก็เสียบลงไปค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นดาวแฉกๆแบบนี้ แต่ถ้าเกิดสูงๆแบบนี้มันไม่สวยค่ะ เราต้องดึงลงมานะคะ ค่อยๆดึง แล้วก็ ประคองเขาด้วยค่ะ ให้ปลายของเขาแหลมอยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็ดึงลงมาค่ะ นี่ค่ะ ประคองข้างบนไว้ด้วย ในขณะที่เราดึง ดึงให้เขาสวยงามให้เท่าๆกันทั้งหกแฉกเลยนะคะ พอเราจัดข้างบนนะคะ ดูสวยงามเท่ากันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำกลีบด้านข้างกันอีกค่ะ หันมาด้านข้างแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หันด้านข้าง หยิบเส้นนี้ขึ้นข้างบน เห็นไหมคะ จากนั้นก็จะพับริบบิ้นไปด้านหลัง หนึ่งรอบ ตรงนี้ก็บีบให้เป็นรอยนะคะ แล้วก็พับไปด้านหลังอีกหนึ่งรอบ อ่าอีกที เอาใหม่ค่ะ ให้เห็นชัดๆ นี่นะคะ พับไปด้านหลัง นี่นะคะ ให้เป็นแบบนี้ แล้วบีบ พับไปด้านหลังอีกรอบหนึ่ง ให้เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ จากนั้นก็จะใช้ปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องข้างหลังข้างๆเลยอะค่ะนี่ค่ะ เสียบไปแล้วก็บังคับให้ตัวริบบิ้นนะคะ ออกในช่องเดียว จะได้เป็นกลีบแหลมแบบนี้ เห็นไหมคะ พอมองด้านนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้ ต่อไปเส้นที่สอง พับนะคะ แล้วบีบเลย พับไปข้างหลังอีกรอบ แล้วก็บีบให้เขาเป็นทรงแหลมเลยนะคะจากนั้นใช้ปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องถัดไปที่อยู่ข้างหลัง นี่ค่ะ เสียบไปแล้วก็บังคับให้เขาออกในหนึ่งช่อง นี่ค่ะ ก็จะได้ปลายแหลม สวยงาม ทีนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นทางด้านนี้บ้างดีกว่าจะได้มองเห็นง่ายๆนะคะ อ่า พับไปข้างหลังแล้วก็พับไปข้างหลังอีกรอบหนึ่งให้ได้เป็นทรงสามเหลี่ยม ทีนี้ก็ลอดช่องข้างหลังอย่างนี้เลย ตรงนี้ไปด้านซ้ายมือจะดูง่ายกว่าไปทางขวามือนะคะ เพราะว่าไปทางขวามืออาจจะเห็นตัวริบบิ้นบังค่ะ เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งหกกลีบค่ะ ตอนนี้เราก็ทำกลีบครบทั้งหกกลีบแล้วค่ะ หันมาด้านนี้ก็ดูสวยงามมากๆเลย นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำที่เก็บเหรียญด้านหลังกันค่ะ โดยปัดริบบิ้นนะคะ ทางด้านขวาไปด้านซ้ายมือ ปัดและจับเอาไว้ จะใช้เส้นนี้นะคะ โค้งไปด้านหลัง แล้วเสียบเข้ากับช่องด้านหลังของเขา นี่ค่ะ หันอย่างนี้ดีกว่า นี่นะคะ โค้งไปด้านหลัง แล้วเสียบเข้าไป ใช้นิ้วชี้นะคะ กด ตรงกลีบไปด้วยเพื่อให้ตัวปลายของเขาออกอย่างสะดวกค่ะ นี่นะคะ ออกมาแล้ว ทีนี้ก็ดึงค่ะ ก็จะได้แบบนี้ เส้นถัดไปนะคะ เหมือนเดิมเลย โค้งไปด้านหลังแล้วก็อย่าลืมกดกลีบไว้ด้วยเพื่อให้ ปลายของเขาออกอย่างสะดวกนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ค่ะไปให้ครบทั้งหกด้าน แล้วเราก็ได้ที่เก็บเหรียญเรียบร้อยนะคะ เสียบเหรียญไปในช่องแบบนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็นำเอากรรไกรนะคะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เราก็ได้ที่เก็บเหรียญแบบนี้ และก็ได้ดอกเหลืองรัศมีจันทร์ซึ่งสวยงามมากๆเลยค่ะ ยิ่งได้ริบบิ้นสะท้อนแสงแบบนี้ยิ่งสวยมากๆด้วย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ